สวัสดีครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านและท่านผู้ชมทางบ้านที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับสไปเดอร์เอ้ยไม่ใช่ แจ็คสไปโร่เอ้ยไม่ใช่กัปตันจินนั่นเองนะผม วันนี้นะผมมาอยู่กับกัปตันจินนั่นเองนะผมก็มาด้วยแบบอันนี้นะเป็นเสื้อวินนะแล้วก็ทรงผมแบบโจรสลัด แต่งมัวชิบเป่งเลย วันนี้นะผมมีกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาล่าสุดนะผมก็คือ ถ้า ไอ้ที่มันแบบคล้ายๆสกายวิงนะพี่ว่าน่าจะเป็นแบบไอ้ท่าเดินอะท่าเดินเหยียบพื้นนะซึ่งพี่ไปดูมาหลายๆช่องแล้วเขาบอกว่าโอ้โหออกง่ายมากเลยครับผม สำหรับพี่ก็พี่ว่าก็น่าจะออกง่ายนะ คือแบบแต่ก่อนไปดูกันก็ฝากกันกดไลค์กด sub กดติดตามกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่เข้ามานั่นเองแล้วก็น้องคนไหนอยากมีเพชรไว้สุ่มกิจกรรมไว้เล่นกิจกรรมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามแล้วก็เมนอยู่ดีไว้ได้นะผม โอเคนะผมมาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผมเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของกิจกรรมกันดีกว่านะผมไป โอเคผมมาเข้ามาปุ๊บหน้าตากิจกรรมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมมีชื่อว่าเทพเดินเหยียบฟ้าสกายไดฟ์รูปแบบใหม่นั่นเองนะผมก็ เริ่มตั้งแต่วันที่ 28 กันยายนผมไปจนถึงวันที่ 6 ตุลานะผมมาดูแบบคร่าวๆนะพี่ว่าน่าจะแบบเท่พอสมควรนะผมมาให้พูดพร่ำทำเพลงนะผมคลิกเข้าไปได้เลยนะผมเข้ามาปุ๊บ นี่อ๋อเป็นประมาณนี้ปะ เจ็ด มีแบบนกอินทรีด้วยนะ ก็ของรางวัลทั้งหมดก็จะมี1 2 2 ชิ้นด้วยกันนะผมอุ้ยอันนี้เป็นไอวอล skin ice wall รูปแบบใหม่นะผมนี่ เป็นมังกือนั่นเองนะผม ประมาณนี้ ด้านในก็ไม่มีอะไรนะ มีแต่ด้านนอกนะประมาณนี้นะผม โอเคนะผมมา กิจกรรมนี้จะหมดกี่เพชรปะเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะผมคลิกมาเลยนะผมครั้งแรกของน้องนะผมจะเป็น 7 19 49 99 199 299 399 และ 499 นั่นเองนะผมทั้งหมดกี่บาทกี่เพชรเดี๋ยวพี่จะขึ้นราคาไว้ให้นะผมและก็ตู้นี้เหมือนเคยนะผมเลือก2สิ่งที่น้องไม่ต้องการติ๊กออกไปได้เลยนะผมพี่ก็ขออนุญาตแล้วกันนะผมอันนี้ กับอันนี้แล้วกันนะผมมา คลิกยืนยันไปได้เลยนะผมไป ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผมวันนี้ก็ไล่เกลือเหมือนเดิม จัดไปผมไป อีกทีนึงโอเค แล้วก็สักใบหนึ่ง โอเค มา เอาไงนะผมมา จับตาดูกันดีๆนะผมว่าจะออกเลยหรือเปล่า ไป เฮ้ยเฮ้ย แล้วเราก็อุตส่าห์ดีใจโห มันแบบมันมาแบบสโลว์นะแบบตึบตึบตึบ ตึบตึบ ตึบตึบตึบ จบเลย ครั้งที่2นะผม19จัดไปผมไป เฮ้ย นึกว่า skin ice wall เมื่อกี้โอ้โห ครั้งที่3ผม49จัดไป เฮ้ย โอ้โห อันนี้เริ่มเกลือนะ อันนี้เริ่มเกลือนะ เมื่อกี้ยังพูดแบบว่าออกง่ายมากเลยครับผมยังบอกอยู่เลยว่าออกง่ายงูงี้ จัดไปผมมา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้รอบนี้มันต้องออกหรอปะคือมันมีแบบ2อันเนี่ย อย่างใดอย่างหนึ่งหรอวะ จัดไปผมมา ไม่ใกล้เคียงเลยพี่จินเฮ้ยยันโหล my friend 299จัดไปผม เฮ้ย ขอร้องอย่าเหมาเหอะขอร้องไหวละ เฮ้ยจัดไปผม399สำหรับพี่ก็พี่ว่าก็น่าจะออกง่ายนะ What the fuck โอเคผมก็เป็นยังไงบ้างสำหรับกิจกรรม ท่าใหม่นั่นเองนะผมก็ น้องคนไหนเข้าไปจัดเข้าไปสุ่มมาแล้วหมดกันกี่เพชรหมดกันไปเท่าไหร่ก็อย่าลืมมาขิงพี่ด้วยรายการนะผมสำหรับพี่ก็ เดี๋ยว ไปเติมมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวมากดแน่นะผมคลิปหน้าเดี๋ยวเจอแน่นะผมว่าพี่เอาจริงๆนะผมอุ้ย มันเหลือชิ้นเดียวไม่เอาไม่ได้เลยโอ้โหเสียจัดเลยแบบ คือสาพูดโม้ไว้เยอะไงแบบ ของพี่มันต้องเหมา <laughs> ที่ไหนได้ <laughs> เกลี้ยงตู้ฮะ ก็อย่าลืมเข้าไปจัดเข้าไปสุ่มกันได้นะผมกิจกรรมก็มีอีก7 วันนะผมก็ให้น้องๆเข้าไปจัดเข้าไปสุ่มกันได้นะ สำหรับท่าที่มีชื่อว่าเทพเดินเหยียบฟ้านั่นเองนะผม มันเท่นะเท่จริงเท่จริง มันคล้ายๆแบบ PUBG ไม่ใช่นะผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมเข้ามาดูกันไอเซกันใหม่สวัสดีครับผม